ใครที่เล่น TikTok อยู่บ้าง พอไลฟ์ไปแล้วเนี่ย ก็หัดเล่นมั่วๆตัวๆไปเรื่อยนะ ก็ไลฟ์มาถึงทุกวันนี้ก็ไลฟ์ไป แต่ไลฟ์แบบคุยไทยบ้างอังกฤษบ้างโอ้ก็มั่วไปนะ คนที่ตามจากร้อยคนก็เป็นพันคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเอเชียเยอะ ฝรั่งบ้างมีเอเชียเยอะมากเลยนะคะ เอเชียที่ไม่ใช่คนไทยนะ ผู้ชายนะ ผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แล้วโอ๊ตก็ไม่ตอบข้อความใครเลย ก็สังเกตว่าคนติดตามก็เริ่มลดลงลดลงลดลงจาก หนึ่งพัน เริ่มเป็น เก้าร้อย กว่าก็ลดลงลดลงทุกวันทุกวันนี้ก็ยังลดจะดูว่าจะลดลงไปถึงเหมือนเดิมไหมร้อยกว่าคน ข้อความที่มีเข้ามาก็เข้ามาทุกวันเลยนะ ก็เป็นข้อความจีบนั่นแหละ ส่วนใหญ่นะ โอ๊ตเนี่ย ไม่สนใจผู้ชายคนไหนเลย เพราะมีสามีที่ดีที่สุดแล้วนะคะ คนเดียวคนแรก แล้วก็คนนี้เรื่อยๆ จะเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าชีวิตยังมีความสุข happy อยู่ เรื่องอนาคตเราไม่รู้เราตอบไม่ได้นะคะ ณ ตอนนี้ สามีโอ๊ตดีแล้วไม่สนใจใครนะคะ สิ่งที่นึกถึงคือกลุ่มแรกก่อนที่นึกถึงคือกลุ่มที่โอ๊ตเปิดในไลน์แล้วก็มีสมาชิกอยู่รวมตัวโอ๊ตด้วย สิบเก้า คน เข้าๆออกๆคนที่อยู่นานๆ สิบเก้า คนเขาก็จะมาปรึกษาอยู่เรื่อยๆนะคะ เออพี่มีคนคุยอยู่คุยไม่ดีไปแล้วพี่ยังเนี่ยมีคนเดทมาใหม่แล้วคนที่สิบอะไรก็ว่าไปเราก็จะคุยกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เข้ามาบอกเขาก่อนแหละเอ้ยเล่น TikTok กันไหมล่ะถ้าเล่น TikTok อะลองไหม เพราะว่ามีผู้ชายจีบตลอดเลย <laughs> แต่ คุณต้องระวังด้วยนะเพราะว่า scam มีทุกที่คือคนไม่ดีน่ะมีทุกที่นะ ก็ก๊อปปี้ข้อความไปให้ในกลุ่มเขาดูนะมันจะมีข้อความแบบหวานซับซ่านใครที่เล่นเว็บหาคู่อยู่นะคุณก็น่าจะเจอบ้างแหละโอ๊ตไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงแบบไหนนะเพราะว่า ใครที่ส่งมาหวานๆมากๆโอ๊ตไม่สนใจอันนี้พูดถึงว่าถ้าโอ๊ตกำลังหานะโอ๊ตไม่สนใจคนส่งข้อความหวานๆโอ๊ตจะสนใจคนที่คุยปกติมากกว่า คนที่พูดคุยถามเรื่องอื่นๆทั่วๆไปไม่ใช่มาชมไม่ใช่มาหวานอย่างเงี้ยโอ๊ตจะเลือกคนที่คุยปกติคุณลองหรือยังใครที่เล่น TikTok อยู่นะแต่ถ้าใครไม่ได้เล่นแล้วคุณอยากจะลองดูนะก็เหมือนเดทอย่างหนึ่งโอ๊ตไปดูข้อมูลว่า มีคนเจอแฟนใน TikTok ไหมแต่โอ๊ตหาข้อมูลต่างชาตินะไม่ได้หาข้อมูลคนไทยนะโอ๊ตก็ search คำว่าฝรั่งเลยอ่ะก็มีขึ้นมาให้อ่านโอ๊ตก็อ่านแค่สองคู่คู่แรกเขาเจอกันแต่งงานกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมีความสุขหลายปีอีกคู่หนึ่งเจอกันคบกันเป็นแฟนเท่านั้นแล้วก็เลิกกันเพราะว่าทางฝ่ายชายเป็นคนบอกว่าผู้หญิงเป็นคนไม่โอเครายละเอียดยังไงไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ก็มีทั้งดีและไม่ดีแล้วข้อมูลก็ขึ้นว่า TikTok เนี่ยก็เป็น เครื่องมือหนึ่งอุปกรณ์หนึ่งสถานที่ออนไลน์ที่หนึ่งที่เป็นหาคู่ได้เหมือนกันเป็น dating ได้ว่างั้นนะคะใครที่เล่นอยู่แล้วคุณก็มีผู้ชายส่งข้อความมาเยอะแยะไปหมดเลยนะตัดสินใจเอาเองว่าคุณจะตอบไม่ตอบนะคะโอ๊ตแนะนำคุณว่าให้ระวังมากๆความเป็นไปได้มีไหมมีแค่ไหนไม่รู้นะคะโอ๊ตคิดว่าก็ไม่เสียหายอะไรถ้าคุณจะลองก็เหมือนกับ dating อย่างหนึ่ง